เมื่อเราต้องการสร้างเอกสาร pdf ของเราให้มีระบบการป้องกันการเปิด หรือมี password ที่จะเปิดเอกสารขึ้นมา วิธีการก็คือเราจะต้องมาที่ ปุ่ม Security ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เราใช้ Adobe Acrobat Pro จากนั้นเราก็มา Manage คือจัดการสร้าง policy หรือว่าสร้างกฎเกณฑ์สร้างกติกาขึ้นมาว่า เราต้องการจะให้ระบบ Security เป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อคลิกแล้วเราก็จะเห็นว่าก็จะมีรายละเอียดของ policy แต่ว่าเรายังไม่มีนะครับ อันนี้เป็นของของเขา เราก็กดขึ้นมาก่อน ตั้ง new ขึ้นมา สิ่งที่เราใช้เราจะใช้เป็นแบบ use password ซึ่งเราอาจจะใช้เป็น public key ก็ได้ แต่ในกรณีนี้ผมขออนุญาตที่จะอธิบายเฉพาะส่วนนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็กด next ตั้งชื่อขึ้นมา ตอนนี้เราต้องการบอกว่าจะไม่ให้เปิดเอกสารใช่ไหมครับ เราอาจจะตั้งง่ายๆขึ้นมาว่า notOpen แล้วใส่คำอธิบายว่าไม่ อนุญาต ให้เปิดเอกสารอ่าน อย่างนี้นะครับ เราก็กด next ก็จะขึ้น dialog นี้ขึ้นมา สิ่งที่เราสนใจในตอนนี้ในการเปิดก็คือ password ในส่วนนี้นะครับ เราก็คลิกถูก แล้วก็ใส่ password ตามต้องการ ซึ่งเราก็ต้องจำให้ได้ อย่างเช่นตอนนี้ผมเอาง่ายๆก่อนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วผมก็กดโอเค ระบบก็จะถามอีกครั้งหนึ่งเราก็กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรง password แล้วแต่ท่านนะครับ ท่านเป็นคนกำหนดเอง เมื่อเรากำหนดเสร็จแล้ว policy ก็จะถูกสร้างขึ้นมาว่าชื่ออะไร รายละเอียดคืออะไร แล้วก็ตรงส่วนที่เราต้องการแต่ละส่วนคืออะไร ซึ่งตอนนี้ต้องการเรื่องการเปิด password ในการเปิด แล้วเราก็จบการสร้างเอกสาร จบการสร้าง policy เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว เราจะต้องมา apply นะครับ เพื่อจะกำหนดว่าเอา policy นี้ไปใช้กับเอกสารของเรา กด apply ระบบก็จะ ไม่ apply ก่อนจนกว่าเราจะเซฟเอกสาร เราก็ จัดการเซฟเอกสารของเรา ตั้งชื่อใหม่ เป็นตัวที่เราต้องการ อย่างจากนี้เป็น no security ผมก็เป็น notOpen แล้วผมก็เซฟ นะครับ ตอนนี้ระบบของเราก็บอกว่า เอฟ เอ็ม ไอ ที ศูนย์ หนึ่ง ที่ชื่อ notOpen เนี่ย มี security เข้ามาแล้ว สมมติผมปิดเอกสารฉบับนี้ไป เวลาผมจะเปิดขึ้นมาใหม่ เมื่อดับเบิลคลิก นะครับ ก็จะมี จะมี password ตามมานะครับ อันนี้เป็นของเก่าที่เป็น no security เอาเอาไปก่อน เปิดปุ๊บ นะครับ เราจะไม่สามารถเปิดได้จนกว่าใส่ password ก็จะเปิดออกมาได้ ในกรณีที่เปิดกับ Acrobat เก้า Pro ของเราเนี่ย ก็เหมือนกันครับ นะครับ อันนี้เป็นวิธีการสร้าง ส่วนวิธีเอาออกก็คือมาที่ Security แล้วก็บอกว่า remove ออกไป ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะไม่มี Security แล้ว นะครับ เมื่อเรามา มาดูตรง property ของเราก็จะเห็นว่าไม่มี security แต่ถ้าหากว่า เราเอาไว้เหมือนก่อนหน้านี้ ก็จะมี security อยู่ ดังนั้น วิธีการของท่านก็คือว่า ก็ใส่ password ลงไปก่อน นะครับ แล้วก็โชว์ จะเห็นว่า มี security อยู่ โอเคไหมครับ นี่เป็นวิธีการกำหนด